กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ จัดแสดงดนตรี อว.เทิดพระเกียรติ ธ สถิตย์ในดวงใจไทยนิรันดร์ ที่ลานพาร์คพารากอน กทม โดยมีศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์เอนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธาน เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รวมถึงส่งมอบความสุขให้คนไทยทั่วประเทศ ผ่านบทเพลงพระราชนิพนธ์ ให้ตราตรึงอยู่ในใจของประชาชนจนถึงปัจจุบัน โดย อว.จะจัดแสดงต่อเนื่อง สิบห้า วัน ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบเก้า ธันวาคมนี้